เอาล่ะทุกคนสวัสดีกลับมาพบกับ SCUM กันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เรากำลังเดินทางไปโรงพยาบาลซึ่งก็ใกล้ถึงแล้วนั่นไงถึงแล้วตรงทางซ้ายเอ้ยทางซ้ายมือของเราก็คือโรงพยาบาลที่เราจะมาฟาร์มในครั้งนี้ ไปจอด รถเลยครับพี่น้องครับ อย่าเพิ่งลงรถนะครับนักศึกษาอย่าเพิ่งลงรถนะครับ ไปครับ
แล้วไม่เข้าไปข้างในเลยอ่ะเปิดประตูเข้าข้างในหรือผีเยอะ
จอดครับ จอดตรงนี้แหละพี่สุดยอด ไปครับไปครับ
ยาก
ผมเห็นว่านหางจระเข้แล้วผมไปหยิบก่อนพี่ ยาสามัญประจำบ้าน
จัดไป
ทำไมผมหยิบไม่ได้อ่ะเอ้า รู้สึกว่ามันจะแบบเป็นภาพลวงตาว่านหางจระเข้ผมหยิบไม่ได้ รถก็ลื้อไม่ได้อ่ะ เอ้ารถตรงนี้ลื้อไม่ได้แล้วเหรอ
ซื้อได้แต่แดงเปิดไฟไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้อ่ะทำไมผมกดไม่ได้อ่ะ
ก็นี่ซื้ออยู่เนี่ย
เอ้าปุ่มผมค้างอ่ะเนี่ยเอ้าผมกดอะไรไม่ได้เลย หรือกดเปลี่ยนภาษาวะ เอ้าปุ่มผมค้างอ่ะ รถก็ขึ้นไม่ได้อ่ะผมต้องออกเข้าใหม่อ่ะสักครู่
เฮ้ยเดี๋ยวผมทำให้คุณแดง
ไม่เอาเปลืองผ้าพันแผล ออกเข้าใหม่ก็จบแล้ว
เอ้ยทำไมเร็วเปลืองผ้าพันแผลเรื่องรถอีกโอ้โห ไม่เอาไม่เอาไปเลยไปเลยไปเข้าไปเฮ้ยเข้าไปข้างในไปวิ่งไล่จับอะไรเนี่ยทอมแอนเจอรี่เอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยโดนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โดน ทอม เตะผมไม่เห็นเป็นไรเลยขาผมดุกดิกนะแต่ตัวผมไม่เป็นไรอ่ะ ดูดิ เอ้ย Man of Steel อ่ะอะไรอะไรอะไร <laughs> Man of Steel เห็นเปล่า เป็นไงไม่สะเทือน
ไปออกเข้าใหม่ไปเถอะไปแต่แดงเหนื่อยแล้ว
ไม่สะเทือนเห็นไหมผมออกเข้าใหม่ตั้งแต่แรกก็จบแล้วคุณต้องสักครู่สักครู่ เรียบร้อยผมเข้ามาแล้ว โอเคผมกดปุ่มกดกลับมาแล้วโอเครื้อรถได้ทำอะไรได้เรียบร้อย แม่เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ผมยืนต่อยโดนต่อยเป็นซูเปอร์แมนเลยคุณต้องเมื่อกี้ โบบาโบบาผมไม่สะเทือนอ่ะ แข็งแกร่ง นี่ไงว่านหางจระเข้เอ้ามีคนรู้ว่านหางจระเข้ไปแล้วเหรอ ใครบางอาจมาเอายาสามัญประจำบ้านไปวะ รู้ว่านหางจระเข้กันไปแล้วเหรอผมไม่เจอ
ผมเอามาแล้วคุณแดง
ชัดเลยผมออกเข้าใหม่ผมไปรู้ผมก็พบกับความผิดหวังว่ามีคนมารู้ตัดหน้าผมไปแล้ว ไปไปไป โรงพยาบาลบ้า เขายิงกันตุกตักตุกตักเลยนะทำไมผมไม่เจอตัวอะไรวะหรือว่าเขายิงกันตายกันหมดแล้ว ผมปลอดภัยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนร้องแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีคนโดน ไม่เอาอะ ทุ่นลอยน้ำผมไม่ต้องการ
บ้าเอ้ย
ผมไม่ต้องการทุ่นนี่เลยต่อไม้ search หาอาหาร
พันแผลแป๊บนึงนะ
นี่เลยอาหารนอกจากเป็นอาหารปลาแล้วมันยังเป็นอาหารเราอีกด้วยตั๊กแตน
เจอชุด
ตั๊กแตนทอด
คนนี่ลงมาหมอชุดหมอไหม
กินตั๊กแตนทอด
ไม่เจอพี่เจอชุดคนไข้
ชัดเลย
มีผีปะวะได้ยินเสียงแว่แว่แว่
เอาชุดคนไข้แทนก่อนได้ไหม
ได้ยินเสียงแว่แว่ <laughs> ชุดคนบ้าพี่ไร
ชุดคนบ้าชัดเลยไม่
<laughs> พี่เป็นหมอยังไม่มีชุดกาวให้พี่พี่เอาชุดคนบ้าไปใส่ก่อนพี่ไร แทนกันได้พี่ เดี๋ยวถ้าผมเจอเดี๋ยวผมบอกพี่ ไอชุดหมอมันเป็นยังไงพี่ไรผม ไม่เห็นจะรู้ว่ามันมีอะมันใช่ถุงมือปะถุงมือหมออะ
อ๋อแล้ว
ถุงมือสีน้ำเงินนะพี่ใช่ไหม
ก็ชุดเขียวหรือมันเป็นชุดคนไข้วะกูดูผิดวะ
ชุดคนไข้มันจะเป็นแบบชุดคนบ้าพี่ที่เขาเอาเสื้อรัดไขว้หลังอะพี่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
ไม่มันมีชุดสีเขียวด้วยคุณแดง
เอาชุดนั้นไม่เอา
โอเคครับ
มันมีชุดสีเขียว
ถ้าเราไอ้แม่กุญแจนี่ต้องเก็บไปปะ
Hospital Shirt เอ้านี่ไงเสื้อโรงพยาบาลเจอแล้ว
แม่กุญแจ เก็บไปปะ
พี่ไลท์ผมเจอเสื้อแล้วพี่
ที่จัดไปนะ
ผมเจอเสื้อแล้วมันเขียนว่า Hospital Shirt พี่เสื้อหมอเสื้อโรงพยาบาลนะพี่
จัดไปจัดไป
เยี่ยมเลยพี่ผมเจอแค่เสื้อนะพี่แล้วก็เจอผ้าปิดปากให้พี่แล้วแมสอะพี่หน้ากากอะ
เฮ้ยมาแล้ว
พี่ต้องหากางเกงกับถุงมือมาพี่ เหลือกางเกงกับถุงมือซอมบี้เกิดต่อหน้าต่อตาเลยอะ มันจะมากินผมไหมเนี่ยนั่นมันหันมาแล้วเป้าหมายมีไว้พุ่งชน ผมหนีเข้าโรงหมอก่อนละ ดูระหว่างที่เขายิงกันนะครับเรามาค้นของ
อย่างเดือด
ผ้าพันแผลเก็บ ไม่มีอะไร ทำไมเสียงมันเหมือนอยู่ในนี้วะผี อ่ะอันนี้เก็บไปด้วย เฮ้ยขนมซอง มาโอ้โหมีแค่ซองว่ะ โอ้ยนี่เลยอาวุธ สุดแสนจะคิดได้โดนแน่ โดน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 กูแน่ ปอกไอ ของคนพิการ ใช่ไหมไม่ใช่พิการของคนขากระเพก เพี้ย
บอกให้ชอบเข้ามา
เพี้ยเอ้ยตีไม่โดนวะเพี้ย เพี้ยไปดิ ไปดิ เฮ้ยไอ้นี่ไงชุดหมอเจอละเจอละหมอมันใส่เสื้อหมอมันใส่ชุดด้วยมันใส่ทั้งชุดเลยอื้อ อื้อ อื้ออุ้ยอุ้ยโดนตบอุ้ยโดนตบ อื้อตีหัวมันหวดหัวมัน หวดซ้ำด้วยเอ้า
เฮ้ยไอ้รถวีลแชร์นี่เอาไปใช้ได้เหรอไอ้นะ
ซ้ำด้วย ไม่
ไม่ได้พี่
ไม่ได้หรอ
แน่ใจว่าพี่ โหพี่ถ้าเข็นได้นะฮะเลยพี่
ได้ไม่ได้
วีแชร์เลย
โอ้เขียนได้สบายเลย
พี่ไลท์ผมเจอทั้งเซตชุดหมอเลยเนี่ยพี่
ไอ้จริงว่า
จริงพี่เดินมาหาผมเนี่ยผมฆ่ามันตายไปแล้วพี่พี่ต้องถกเสื้อมันมาใส่เอาไปซักอะพี่
เลย
เลย
ใช้ได้นะพี่ถ้าพี่ไม่ซีเรียสอะ
ห้าสิบ 50% เนี่ยนะก็ได้
ถ้าพี่ไม่ซีเรียสมันก็ใช้ได้ พี่จะได้ไม่ต้องไปหาให้เมื่อยตุ้มนะพี่เจอแล้วอะ พี่ไรเอาไม้ดามขามาพี่ผมเจอ
ใช้งานได้
เอาไว้หวดพี่เอาไว้หวด
ของมันใช้ได้เหี้ยเคเดี๋ยวจะต้องมีไม้ดามขากันแล้วอ่ะ
<laughs> เอาไว้หวดพี่เอาไว้หวด
ที่บาดเจ็บคือต้องดามแล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้โอ้ยเค
ครับผมเอาไว้หวดซอมบี้พี่ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยนินจา
ไอ้เคมึงมา
ชูริเคน
ต้อนรับนี้เลยเหรอวะโอ้โหแม่ง
เก็บไว้เก็บชูริเคน เก็บ
เสียงมันไม่ต่ำกว่าหนึ่ง
ไอ ไอล็อกทองนี่เรายังเอาอยู่ไหมอะ
พี่เก็บมา
ไอ
3 วันแล้วนะ
กุญแจผมว่าไม่ต้องเอาแล้วไหมทิ้งไปเลยก็ได้ไหมเพราะที่บ้านเราก็มีที่ล็อกครบอยู่แล้วอะ
รถเรามันเป็นล็อกมีล็อกแล้วใช่ไหม
ครับผมล็อกทองล็อกสุดยอดแล้วพี่อันนั้นสุดท้ายแล้ว
โอเค
ผมว่าทิ้งเลยแล้วกันทิ้งเลยแล้วกันถ้ามีรถอีกค่อยหาเพิ่มเพราะที่บ้านก็มีแม่กุญแจสีทองอยู่อีกตั้งหลายอันนะครับที่ยังไม่ได้คราฟเป็นล็อกอะ ทิ้งไปก่อนแล้วกันพี่ถ้ามีรถค่อยหาเพิ่ม อะไรวะเนี่ยทำไมมันวิ่งมันไปอะไรกันตรงนั้นวะเนี่ย
โดนผีตก โอ้ยไอ้เหี้ย
พี่ไรตายไปนะพี่มันวิ่งตามพี่เต็มเลยพี่วิ่งวิ่งหนีพี่วิ่งหนีเข้าหน้าต่างเข้าอะไรไปก่อนพี่ โอ้ โอ้
วิ่งเร็วมากแดง
โอ้ ผมก็เจอเหมือนพี่เลย หนึ่งนัด
ไอ้เหี้ยทาง
ตี ตี อุ้ย เปี้ยง
เหี้ย
ตี อือ พี่ไรอยู่ไหนผมมาแล้วพี่ ผมมาแล้ว อุ้ยพี่ฆ่าหมดเลยเหรอ
เหี้ยเลือดสาด
พี่ไรแอบก่อนแอบพันผ้าในที่ปลอดภัยก่อนพี่
กันอยู่อุ้ยเหี้ยเลือดไหล
ตายแล้วไอ้นี่ตายแล้วพี่ไรมาพันตรงนี้พี่มาพันตรงผม เดี๋ยวผมเฝ้าให้พี่
ได้นะ
เดี๋ยวผมเฝ้าไข้พี่ให้
เอาอะไร
เฝ้าไข้ครับ
แอดมิดเหรอน่ะ ทำเตียงป่ะ
พี่แป๊บนึงผมโดนผีตีมาพี่ขอผม พันแผลก่อนพี่
ได้
เอ้าไม่โดนนี่หว่าพี่ผมไม่โดนไอ้ที่ผมโดนผมพันไปแล้วผมลืมพี่เอานี่ไงพี่ชุดคนไข้นี่ไงพี่ครบเลยเนี่ยสองตัวเนี่ย นี่พี่
คนไข้
นี่พี่
จะเอาชุดหมอไม่ใช่คนไข้
เออชุดหมอเรียกผิดพี่นี่ไงอ่ะพี่ผมวางให้ที่พื้นละพี่เห็นป่ะ69%นะอันนั้นนะพี่ นั่นแหละนั่นแหละพี่เอาขนมป่ะพี่คุณต้องผมเจอไอ้นี่เว้ยผมเจอของหายากเว้ยคุณต้อง วิตามินแบบเป็นกระปุกอะกระปุกเต็ม30อะ
ก็ที่บ้านเราก็มีไงคนดัง
เอามีวะ
มีกระปุกเดียว เออมีกระปุกเดียวกินจนจะหมดอยู่แล้วมั้ง
โหเขินเลยมีไม่บอก
แต่นี้
เขินเลย ผมมีอยู่ที่ตัวเนี่ย พี่ไรเอาปะวิตามิน
อ๋อมีอยู่ที่มีเป็นไอเนี่ยเป็นแบบแผงอะ
ทำไมพี่มีอาหารกระป๋องกินน่ะ
เจอตรงแถวๆเนี้ย
อ่ะพี่ผมแถมเป๊ปซี่ให้
เอาแดง
20 ลิตรพี่
คนละหน่อยคนละหน่อยเอาไป
อ่ะพี่เป๊ปซี่20 ลิตรพี่กินไป10กินไป10พี่แล้วเหลือให้ผม10ถ้าพี่กด eat all พี่ก็รอให้มันครบ50แล้วพี่ค่อยกด ESC cancel animation มันออกมาพี่มันจะเหลือ10แต่ระวังอ้วกนะพี่เสียของนะพี่ที่กินเข้าไปเนี่ยถ้าอ้วกทีนี่คือแบบว่า สะสมใหม่นะครับ
ยังได้อยู่
ถ้าอ้วก <laughs> ถ้าอ้วกก็ต้องสะสมใหม่นะครับพี่ <laughs> พี่ผมมีชูริเคนพี่เอาป่ะ
จะทำอะไรวะ
ดาวกระจายพี่ไว้ปาหัวผีพี่
มันแรงเหรอ
โอ้ถ้าปาเข้าหัวก็ผมคิดว่าแรงนะพี่ทีเดียวน่าจะตายครับ
แรง
เข้าหัวทีเดียวก็ตายพี่
อ๋อคืนละแดงเอาเลย คนละโครงการคนละครึ่งเนี้ย
เยี่ยมครับเยี่ยม พี่กินแครกเกอร์ป่ะพี่ แครกเกอร์
ไอ้เชี่ยหน้ากากมันซ่อมไม่ได้แดง
หน้ากากอะหน้ากากอะครับ
ไม่ได้พี่หน้ากากม้าปิดปากก็ไม่ได้
มันเป็นขยะอันตรายนี่หว่า
ไม่เป็นไรพี่พี่ไปหาในร้านขายยาตามเมืองเยอะแยะพี่ถ้าจะเอาของใหม่อ่ะ
แต่ไม่
อันนี้มันแค่แบบว่า อะไรแมสปากผีพี่ไม่ใช่เงินปากผีแมสปากผี
เหมือน แมสปากผีดูว่าเอามาจากผีไอ้กุญแจนี่คือที่ทิ้งไปเลยถ้าเกิดไม่เอา
ทิ้งเลยครับพี่เอ้าพี่ชูริเคนเอาไปปาเล่นพี่เข้าตาจนพี่ก็ควักมันออกมาแล้วกดจีปาใส่หัวผีพี่เล็งแม่นๆแล้วก็
จัดไป
ซัดเลยพี่
เปิดก่อนเลยได้ไหม
ปลาได้ทีเดียวทีเดียวเสร็จปุ๊บแล้วก็อ่ะ จบ
อะไรอ่ะนี่มันลิฟต์เหรอ
ลิฟต์ครับพี่ลิฟต์
มันใช้ได้ไหม
ไม่ได้ครับพี่เอาไว้เข้ามาให้แบบว่าจนมุมพี่แล้วผีก็ลุมสกรรมเราอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยพี่
ไปไหนวะ <laughs> อารมณ์มันเหมือนนี่เลยว่ะ Resident Evil ว่ะลิฟต์ตัวนี้อ่ะ
โอเคพอละ
เป็นไงวะต้องเจออะไรเด็ดๆไหม
เหลือ10อึก
เจอแต่ผีอะพี่
ไปแดงไหมดู
เช็คกระสุนโอเคครับ
ช่วยต้องนะ
นี่ตั้งแต่เงินปากผีไม่มีประโยชน์นี่ก็ไม่เคยรื้อศพอีกเลยแล้วเนี่ยพี่
ใช่เลย แม่งไม่รู้จะรื้อไปทำไมแม่งเอ้ยใช้ไม่ได้รื้อเหนื่อยเลย
ที่นี่มีบ่อน้ำอยู่พี่ผมเห็นมีไอเนี่ยกาปั๊มน้ำพี่ไล พี่ไลงัดสายไฟ
เอาแล้วครับไฟ
ใช่นะ
ฮะคนละเกมเหรอ่ะ
ตู้ไฟ
โอเคพี่ไลไปเร็วคนละเกมพี่ โอเค
หมอตำรวจนี่เลยตำรวจฟิวเลย
99% มีเปล่าไม่มี
ไอ้ต้องมันบูคฤหาสน์คนเดียวยัดเข้มันเข้าไปแล้ว
ตายยกดงนะครับ
เข้าทางไหนได้เมื่อไหร่
ต้องปีนเข้าแล้วพี่ไล
ไอ้เหี้ยมันขึ้นดาดฟ้าได้เลยที่หว่าแดงคนนี้
ไหนพี่ไปป่ะพี่ขึ้นจากข้างเข้าจากข้างบนแล้วลงไปในตึกไปป่ะพี่
ไป FBI
ไปพี่ FBI Open up พี่เห็นเสียมที่ผมพกมาด้วยไหมพี่ ไม่ต้องห่วง
ผมไปขุดฝังศพตัวเอง
ไม่ต้องห่วงพี่ผมเอาไว้เตรียมไว้เผื่อได้ใช้ครับ พี่ไลผมได้ยินเสียงผี
ไอ้ ขุดฝังศพ
ผมได้ยินเสียงผีพี่
มันเอามือมารู้ไอ้แดงผีอยู่ข้างหน้าต่างนะจ๊ะ
พี่มองหน้าต่างขวามันนอนอยู่พี่มันนอนอยู่มองหน้าต่างขวาพี่เห็นเปล่ามันนอนอยู่ เอ้ยพี่ มันรออยู่ข้างบน
แต่ต้องมั่งข้างในบานเลยว่าต้องชั้นเนี้ยเหี้ย
ถ้าผมขึ้นไปมันจะต่อยผมไหมเนี่ยพี่ไร
แดงเอาไงวะเนี่ยเราขึ้นไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวผมไปขึ้นไปนะพี่อ้า มาเร็วพี่
ขึ้นมาขึ้นมาล่อแม่งล่อแม่ง
ฟันแม่ง ฟันแม่ง <laughs> ฟันแม่ง เรียบร้อยพี่ไรผมเอามีดจ้วงมาแล้ว
ไม่ไปหา
นี่พี่ทางลงอยู่นี่พี่ไร เปิดฝาชิมครีมจุ่มนมพี่ไรจะลงไปก่อนหรือว่าไงพี่
เดี๋ยวพี่ลงไปบุ๊ก
ไปพี่ลูกซองลูกซองพี่ ไปโลดไปโลด เก็บมีด
น้องเดี๋ยวพี่ลงมาแล้ว
ปั๊บ ปิดฝากันผีลงตามมา
มึงไม่ตายจริงหรอกกูรู้ หลอกกู
พี่ไล่ ผมว่ามันน่าจะกำลังวิ่งมาแหละพี่ไปยิงบุรุษพยาบาลทำไมเนี่ยพี่ เขาอุทิศตนรักษาคนไข้พี่ยิงโอ้ยพี่มันอยู่นี่
ไอ้ขี้แดงมันอยู่ข้างใน
ต่อย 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 ปักอ๋อ อ๋อรอด ไปพี่ไล่ไปไป
แดงอยู่ในนี้แดงอยู่ในนี้
อยู่ในไหนพี่ <laughs> ต่อยผี บักเอ้ยไม่โดนต่อย เออ เออต่อยซ้ำโอ้โหโดนเว้ย มาดิธนูบู ต่อยต่อยยิงยิง ต่อยให้ผีชะงักนะก็ง้างยิงมัน
เจอวิตามินอะไรแปลกๆพวกนี้
อะไรนะครับ
เจอยาอย่างอื่นอีกไหมเฮ้ยมาแล้วแดงหลังหลังหลัง
เออหือหัวลั่นเลยพี่บอกหลังหลังหลังบึ้มหัวลั่น หัวลั่นหัวลั่นอุ้ยศพเกลือนเลยไอ้พวกนี้ตายหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยตายแล้วตายแล้ว พี่ไรผมได้ยินเสียงพี่มันอยู่แถวนี้แหละ อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่บนหัวเราหรือเปล่า อยู่บนชั้นบนเหรอ พี่ตรงนี้
แดงตู้รู้หมด
มีบันไดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งพี่ เฮ้ย เฮ้ย เออตายโอเค แม่งเมื่อกี้แม่งยังไม่ตื่นนะมันนอนอยู่แต่ผมสกัดกั้นการตื่นของมันเฮ้ยเสียงอยู่ไหนวะ อยู่สองห้องนี่เหรอ ขวาซ้ายนั่นไงมึงมาจากมุมห้องนี่วะทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นวะ บัก เก็บลูก
ทำไมเสียงมันเงียบไปแล้วแสดงว่าเคลียร์แล้วเหรอหรือไง
อ๋อผมเอาธนูยิงมันไปแล้วครับ เอ้ยมันกินลูกธนูผมไปอ่ะผมขี้เกียจเรือไม่เป็นไรไปเหลาใหม่แล้วกันลูกธนูไม้ เออ
อาทิตย์กำลังจะตก
<laughs> แม่งนอนอยู่แม่งก็ตายนะ เข้ามาเจอผมเข้ามาเจอมันพอดี มันไม่ทันได้ลุกอะ
มึงตายวะเนี่ยแกล้งตาย
ผมอัพ stealth มา มันเลยไม่ได้ยินเสียง ผมอัพ stealth มาเยอะนะ มันเลยไม่ได้ยินเสียงผมตอนที่ผมวิ่งเข้ามาเมื่อกี้
นอนนิ่งๆไม่ไว้ใจ
ถ้าเป็นปกติมันต้องลุกขึ้นมาตั้งแต่ไกลแล้วนะ เออ เฮ้ย ไม่โดนฮะเอ้ย
ดีนะมันไม่มีแอนิเมชันกัดขาเหี้ยเข้าไปเหี้ยเหมือน
เออ ตาเอ๋
Resident Evil
ตาเอ๋เก็บลูกธนู เมื่อกี้ยิงมาตรงนี้ไปไหนแล้ววะ ลูกธนูพังไปแล้วแน่เลย โอเค ไม่เจอละ เหลือกี่ลูกไม่รู้เนี่ย เหลือ20
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยมันไม่เจออะไรเลยจริงหรอ
เก็บลูกธนู เฮ้ย ตัวนั้นตายเปล่าวะ ตาย จำไม่ได้เนี่ยยิงตัวไหนบ้าง
มันไม่มีผ้าพันแผลอย่างดีเหรอจริงโรงพยาบาลน่าจะมีนะ
เก็บมีด ไม่แน่ใจครับพี่ ผมยังหาไม่เจอเลยพี่ แต่ที่ตัวผมมีจะเก็บจาก airdrop มาได้ พี่ไลท์
เออแบนเดจ
พี่ไลท์พร้อมเปล่า มันอยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยแหละพี่
ไม่มีละมึง
พี่ไลท์
มา
มันอยู่ข้างบนหัวเราเนี่ยแหละพี่ เดี๋ยวผมโผล่ขึ้นไปดูกัน
ขึ้นไปก็คือโปรดักฟ้าเนี่ย
เอ้า ไม่มีไม่มีพี่ สุดแล้ว เข้าใจผิดพี่ ไม่มี ไม่เจอสิ่งมีชีวิต
แล้วทำไมกูปีนบันไดตะแคงอย่างเงี้ยวะเนี่ย
อ้าวพี่นี่มันทางที่เราขึ้นมาเนี่ย อ้าวนี่เจอแล้วพี่ มันแอบอยู่พี่ มันแอบอยู่ เมื่อกี้ตอนเราขึ้นมามันยังไม่เกิด
ฆ่า
เราฆ่าไปตัวหนึ่ง ตอนนี้มันเกิด ฟัน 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 แทง แทงซ้ำด้วยนี่
แล้วกูฆ่าไปอ่ะไอ้เนี่ยมันคือมันสปอนอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับ มันตายแล้วพี่ เคลียร์ที่นี่ไม่มีอะไรแล้วพี่ พี่ไร เคลียร์โรงพยาบาล
ต้องเจอแล้วมั้ง
จงๆพี่ไรขึ้นไปดูวิวข้างบนกันดีกว่าพี่ ปีน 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 ปีนตรงนี้พี่ ปีน
เบสไม้เบสต้องไม้เบสเลย
ปีนตรงนี้ ปีนตรงนี้
เฮ้ยปืนเมว่าแดงขึ้นไม่ได้
ไม่มีอะไรเลยครับที่เนี่ย ขึ้นได้ไหมพี่ พี่ดูศพข้างล่างพี่ พี่อย่าเบียดผมนะ จะซีแงกๆนะพี่นะ
อุ้ย
เอ้ย ที่นี่ ยึดที่นี่เป็นบ้านไหมพี่ ปักธงแล้วก็ล้อมรั้วที่นี่
เอ้ยคฤหาสน์ผีเลยแดง
<laughs> โคตรงานหยาบอะพี่ ดูข้างล่างนั่นมีเศษซากรถอยู่พี่ ผมจำได้ว่า
คือถ้าเกิด แล้วผีมันสปอนในบ้านเลยได้ไหมเนี่ยถ้าเกิดปักไปนะ
มัน ไม่แน่ใจเหมือนกันครับพี่ ขนาดที่บ้านที่เราอยู่ผีมันยังโผล่มาเลยครับพี่ พี่ไรเสื้อกาวพี่อะน่ะ เขาหามาให้นะพี่ มีผ้าปิดปากเต็มไปหมดเลย
ที่คนไข้
โอเคทุกคนเดี๋ยว part นี้จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม
คุณหมอจัดการให้
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย